วิ่งจ็อกกิ้งยามเช้านี่มันดีจริง ๆ เลย อันหนึ่งสอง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 ตักแตกตักแตกตักแตก <gasps> นดมา ยาย ใกล้ถึงฉากนั้นเราหมายความว่ายังไง เดี๋ยวนะ ใกล้ถึงฉากนั้นหมายความว่ายังไง เดี๋ยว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 หมายความว่ายังไงอะ มันหมายความว่ายังไง บอกลูเซียมา ใกล้ถึงฉากนั้นคืออะไร โอ้ยโอ้ยโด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 โจโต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 โต เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไม่ใช่ Minecraft นะ respawn ใหม่ไม่ได้อู้ ทุกคนทุกคนทุกคนท่าท่าเนี้ยท่าเนี้ย เหมือนลูเซียเวลาลูเซียพยายามจะคลานลงจากเตียงเลยอะลูเซียเวลาตื่นเช้ามาแล้วง่วงมากใช่ไหมลูเซียก็จะคลานลงมาจากเตียงด้วยท่าเนี้ย ท่านี้เลยทุกคนท่าแบบเออ วันจันทร์ ต้องเปิด TikTok ลงคลิป เออง่วงจริงๆเลยเออแล้วก็อยู่ในท่าเนี้ยทุกคน วิ่งจ็อกกิ้งยามเช้านี่มันดีจริง ๆ เลย อันหนึ่งสอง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 ตักแตกตักแตกตักแตก <gasps> นดมา ยายเดี๋ยวมา ยาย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 วิ่งมาทางนี้ยาย ไอ้มา นดมา ไอ้ มา Hello? ยังตามมาอีกเหรอ ไม่ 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 ตายแน่เอ้ยตายแน่ตายแน่เออ ไม่เอาหมา ดูเสียรถใหม่ดีกว่า ดูเสียว่าลูเซียกรีดอีกเยอะแน่แน่แน่ๆเลย นดมา Run, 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 run. Run, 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 run. Run, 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 run. Just run, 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 run. Run, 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 run. ไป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 วิ่งวิ่งวิ่งวิ วิ่งวิ่งวิ่งอย่าคิดชีวิตวิ่ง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 สิเอเอวิ่งเอเอ เอวิ่ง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 เอเอ Run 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 just run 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 just run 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 run.